โอเคกากราบสวัสดีทำสมนะมันเอกาจิมากินสมมาขามหน่อยนะซึ่งแบบอยากกินแหงนะนี่เนาะกล่อง <c oughs> <c oughs> ใส่ใส่กล่องโทรศัพท์นะแก้วกบ <c oughs> <c oughs> นี่อยากแหงโอเคกามากินกันเลยนะ อยากแห้งสารพัที่อยากให้เหตุคลิปแบบนี้อีกกากดไลค์ฮอตกดไลค์กดแชร์กดไลค์คลิปนี้ฮอตสิบไลค์เนาะแล้วสิมากินต่ออีพีสองนะอันนี้กาเป็นอีพีหนึ่งนะโอเคบอไยกินต่อ สียบมาเด้อเสียบอ๋อสงสัยมันอยากกินน้ำ

thịt hàng Đây. Thịt Xem bé nó Bắt đầu với sơn tay เรือเบาไว้แหละเพชรหมักสุดท้ายเบาไว้เพชรแห่งจะน่าจะบุญแดงไปเตีบ,บาทตอนนี้ก็ประมาณสองโมงเนานนะ คำสุดท้ายครับอ่ะอ่ากราเอาจบคนะออลิปเนาะโอเค กาเพิ่มเติมสำหรับใครที่หมักแบบคลิปแบบนี้กะยินกดกดไลค์ฮอดสิบสิบไลค์เนาะแล้วกะ็กดติดตามที่สิบกันดกดติดตามเนาะและะ้วก็กดไลค์โอเคสำหรับคลิปนี้กะมุดสนี้เนาะบ๊ายบาย